สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาอีกแล้วจ้ามาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้เทนแทนสวัสดีค่ะยังลูก เขินเขินไปไหนกันปะไปไหน
Antwerp.
ไปทำอะไร
Photoshoot.
พาลูกสาวไปถ่ายรูปนางแบบนางแบบ นี่นางมีความฝันอยากเป็นนางแบบจ้า คือนางไปประกวดเนาะ แล้วตอนนี้ก็เขามารอบที่สองไหมที่มาถ่าย รอบที่สองแล้ว กู หลังจากนี้ก็อาจจะ นั่นแหละเดี๋ยวค่อยดูกันแพรว่าจะพาไปไม่ได้มานั่งอธิบายนู่นนี่นั่นแต่ว่า ก็รู้ว่าพี่มี่จะไปถ่ายเป็นจะไปเป็นนางแบบจ้ะทุกคน นี่ฝีมือแม่แต่งหน้าให้สวยไหมจ้า <laughs> เขินเขิน นั่นแหละตอนนี้ออกไปแล้วลืมกระเป๋าแต่งหน้าพี่น้องลืมได้ยังไง ก็เลยต้องกลับมาเอาจ้ะนั่นแหละแล้วก็ไปแอนเทิร์ป เขานัดถ่ายตอน 10:45เขานัด 10:45ไปเจออยู่นู่นก็นั่นแหละจ้ะ เป็นความฝันนางอยากเป็นนางแบบนางก็จะได้เป็นแล้วจ้ะพี่น้องก็ให้นางเป็นสนับสนุนลูกจ้ะ ดูแลสนับสนุนหลานนางเด้อ นี่นั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตอนเขาถ่ายตอนเขาทำงานกันเนาะว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยว จะเก็บภาพให้ดูอันที่พอจะเก็บได้อะไรอย่างงี้กันแล้วกันเดี๋ยวเราขออนุญาตเดี๋ยวไปจะถึงบ้านเราจะไปตรงไปเอา อะไรนะกระเป๋าแต่งงานก่อนจ้ะแล้วก็เดี๋ยว ไปแอนเทิร์ปกันขับรถจากบ้านประมาณ45 นาทีน่าจะแบบ just on time เลยแหละ เพิ่งถึงตรงเวลาพอดีอะไรเงี้ยอาจจะมีรีบนิดนึงอะไรก็ขอให้ตรง นั่นเลยจ้ะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ตอนถึงแล้วกันละกันจ้ะ มาถึงแล้ว อยู่โรงแรมถึงเวลาเรานัดแล้ว เขาเข้าไปทำงานก่อนแป๊บนึง
Een beetje zo tegenover dat scherm zo een beetje zo staan, sta je vader ligt kiekeboe.
Ik maak even een foto voor de belichting. Moet je handen stil zijn? Beetje die kant op staan. Draaien. Nog iets meer draaien. Goed, mooi. Ook iets meer naar mij toe draaien. Dus zo blijven staan, ietsje draaien met het hoofd. Mooi. Lach en lach. Beweeg maar een beetje.
เซตที่สอง
Beetje die kant op draaien. Ja, mooi.
มานั่งกินกาแฟ อันสัมผัสความรู้สึกเป็นไงคะคุณมี่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ช่างภาพบอกว่า ไม่เคยถ่ายรูปใครง่ายขนาดนี้เลย ง่ายมาก
Mm? Hvad?
Easy for make picture มิมี่ <laughs> คนสวยเนาะสวยเหมือนแม่นั่นแหละ เสียดายไม่มีเจเดนมาด้วยแต่เขาช่างถ่ายรูป Family ครอบครัวให้ Family Picture กินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็ เสร็จแล้วเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เนี่ยเนาะ ใช่มากแต่ว่านะ ขออนุญาตนะใช่ปาก ซองน้ำตาลร่วงเลย <coughs> I love you นะ คนนาย กินกาแฟ คนนายนี่ กาแฟอะไรเนี่ย ก็อ้วนนะ
Mm. Så siger jeg Starbucks.
หิว KFC ไป หิว KFC
Ja. KFC Coffee.
กิน KFC หิวเข่าด้วยเนี่ย แต่งหน้าแล้วก็เป็นคนใหญ่เลยจ้ะ เป็นสาวเลย คุณพ่อคุณแม่ เจเดนไม่ได้มาดานเนาะเจเดนอยู่บ้านก็ยากเอาอะไรอีกลูก เอาแบบ กินหลายอ้วนเลย
Maakt niet uit.
Nu maakt dat helemaal uit, hè, mama.
อืม
Nu gaat hij heel veel eten, ja, wel.
Ik eet niet zoveel. Ik heb gisteren bijna niks gegeten. Ik eet 's morgens niks, op school niks en ik moest lopen. Voor LO. 2 uur.
Ik heb gewoon geen honger.
Nee. Ik heb niet zo vaak honger. Ik eet gewoon maar niet veel.
Omdat ik...
โอ้ ร่วง ไม่เอาทิ้งไปสกปรกแล้ว กินกาแฟ อันนี้เป็นอยู่โรงแรมอยู่แอนต์เวิร์ป
Als mama nooit eten maakt voor mij, ga ik ook nooit eten.
Ja.
ฮะ
Ja, gewoon.
เมื่อวานแม่ตำไทยให้ได้ล่ะ
Nee, ik zeg ik eet 's morgens niks en middag ook niet. En als jij dan 's avonds geen eten maakt, dan eet ik ook niks.
อีกหมากระตก ตกแม่ทำไม นั่นแหละพี่น้อง ให้ดู บรรยากาศ โรงแรมเขาก็สวยอยู่ อยู่ในเมือง แอนต์เวิร์ปน หรือภาษาไทยเรียกว่าแอนต์เวิร์ป
Ja.
เนเธอร์แลนด์แอนต์เวิร์ป
And,
อัน
and,
แอนต์เวิร์ปน
Antwerpen.
and Thailand say Antwerp
Hm. Ja, in English too.
เออ ทำไมล่ะ ขับรถมาจากบ้าน ชั่วโมงหนึ่งไหม
Hm.
1 ชั่วโมง ก็ชิลตอนนี้ เราต้องมาถ่ายไหมเนี่ยแม่
Hm?
ต้องมาถ่ายไหม
Ik weet dat niet.
บายแล้วทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ไปว่า เป็นบรรยากาศ พาลูกมาถ่ายแบบจ้ะ จะให้ดูเก็บภาพไปดูนิดหน่อยๆพี่น้อง ถ่ายให้ดูหมดเดี๋ยวตอนรูปจริง ออก เดี๋ยวจะเอามาโพสให้ดูกันเนาะ โอเค ไปเลยเด้อ ไปจริงๆอะนะ ป้าจ่ายตังค์อย่างกาแฟ
Hm?
You pay already
Nee.
ทำไมล่ะฟรีนะ
Drink ik nog een, dat is gratis.
บ้า โอเค พี่มี bye bye ให้แม่กันเลย สวัสดีค่ะ ไปแหละ บ๊ายบายจ้า